สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับ Sofa Channel นะครับ มีเพื่อนๆถามผมมาหลายคนนะครับว่า เออเราขายสินค้าผ่านทางโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย อย่างเช่น Facebook ไอ จี Twitter นะครับ เปิดระบบเก็บเงินปลายทางให้ลูกค้านะครับ เพื่อที่จะได้เป็นช่องทางในการจำหน่ายสินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ปัจจุบันนะครับเพื่อนๆท่านใดที่ขายของออนไลน์อยู่แล้วก็ต้องรู้นะครับว่าถ้าจะเปิดระบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยครับ ก็ต้องไปสมัครของระบบเก็บเงินปลายทางเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะเพิ่มช่องทางในการจัดจำหน่ายสินค้าเข้ามาใน Shopee ล่ะ ระบบในการเก็บเงินเนี่ยมันจะเหมือนระบบข้างนอกไหมที่เราส่งเอง วันนี้ผมจะมาตอบข้อสงสัยนะครับ ไปดูกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะบอกวิธีการเปิด COD ให้ก่อนนะครับเนาะ ก็เข้ามาเลยนะครับที่หน้าเว็บ Shopee Seller Center นะครับเหมือนเดิม ก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ล็อกอินหลังร้านของเรานะครับ พอล็อกอินหลังร้านเสร็จปุ๊บก็ลงไปข้างล่างนะครับ ก็เข้าไปที่จัดส่งของฉันนะครับ เหมือนเดิมครับของผมตั้งเป็นโปรโมชั่นอยู่ก็แนะนำให้เพื่อนๆ ทุกคนที่ยังไม่ได้เปิดนะครับ เปิดให้หมดเลย เปิดสีเขียวให้หมดเลยนะครับ มีเพื่อนๆบางคนถามผมว่าต้องเปิดไหมก็เราส่งเฉพาะเคอรี่เมื่อก่อนนะเรามีแต่ COD เฉพาะเคอรี่เราต้องเปิดหมดไหม ผมแนะนำเปิดให้หมดนะครับ เพราะอนาคตเราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ใช้ขนส่งอันไหนนะครับ ก็พอเปิดให้หมดแล้วนะครับ เป็นสีเขียวทั้งหมดแล้ว เราก็มาดูที่ตรงสามเหลี่ยมด้านข้างนะครับ ก็สำหรับ Best Express ก็มีเปิดใช้บริการ COD แล้วก็เปิดเขียวไว้เลยนะครับผม เปิดทั้งหมดเลยนะครับผม เปิดทุกขนส่งเลยนะครับผม เปิดใช้งาน COD ทุกขนส่งเลยเนาะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาในการที่เราจะมาเปิดอีกนะครับ แต่ว่าของไปรษณีย์ไทยนะครับจะไม่มีระบบ COD ใน Shopee นะครับผม เรียบร้อยแล้ว ผมจะชี้แจงก่อนอย่างนี้ว่า ถ้าเราขายสินค้าข้างนอก เงินก็จะเข้าในระบบของ Kerry ถ้าสมมติเก็บเงินปลายทางผ่าน Kerry นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆขายสินค้าผ่าน Shopee นะครับ โดยการจัดส่งเก็บเงินปลายทางผ่าน Kerry เหมือนกันนะครับ เงินจะเข้าในระบบของ Shopee นะครับ โดยเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าดูเงินได้ที่รายรับของฉันนะครับผมภาพรวมรายรับของฉันเนี่ยก็จะแสดงเงินทั้งหมดนะครับที่โอนแล้ว ซึ่งค่าสินค้าของเพื่อนๆนะครับที่จำหน่ายผ่าน Shopee นะครับโดยระบบเก็บเงินปลายทางของ Kerry เนี่ยจะเข้ามาอยู่ในภาพรวมรายรับของฉันนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถกดถอนได้เลย โดยภาพรวมรายรับของฉันเนี่ยนะครับก็จะเป็นเหมือน wallet ของ Shopee นะครับสำหรับคนขายผ่าน Shopee ทุกคนนะครับเงินที่เพื่อนๆจำหน่ายผ่าน Shopee ได้ก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงทำให้เพื่อนๆเข้าใจบ้างแล้วนะครับผมสำหรับการเปิด COD บน Shopee นะครับว่าสุดท้ายแล้วนะครับเงินที่เพื่อนๆจำหน่ายผ่าน Shopee โดยระบบเก็บเงินปลายทางเนี่ยมันจะเข้าที่ไหนก็คงได้คำตอบไม่มากก็น้อยนะครับถ้ายังไงเพื่อนๆมีข้อสงสัยอันใดนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับหรือเข้ามาสอบถามกันได้ที่แฟนเพจนะครับ แอท sofa Community นะครับสามารถเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ